หลายคนที่ติดตามคลิปที่อาจารย์ทยาทำสอนเรื่อง Print on Demand มาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มต้น เชื่อไหมว่า EP นี้เป็น EP ที่ 14 แล้วอ่ะ เย้เนาะก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่า Print on Demand เนี่ยทำงานยังไง แล้ววันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอาจารย์ทยาจะพาไปรู้จัก Print on Demand อีกแบบหนึ่งถ้าจำกันได้นะ ตอนนั้นอาจารย์ทยาสอนแล้วเนาะว่า Print on Demand เนี่ยมันแบ่งเป็น 2 แบบ ให้ดูภาพดีกว่าจะได้เข้าใจนะ ถ้าจำกันได้ แบบที่ 1 ก็คือที่เราเรียนรู้กันไปนะคะ คือเราเอาแบบของเราไปฝากขายไว้ที่ Amazon Teespring redbubble teepublic หลายๆที่นะคะ แล้วมีลูกค้าไปซื้อของที่ร้านของพวกเขา แล้วเราก็รอรับเงินนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นก็คือแบบแรก ทีนี้แบบที่ 2 ก็คือวันนี้แหละอาจารย์ทยาจะสอนนะคะ ก็คือเรามีหน้าร้านของเรานะ ในที่นี้อาจจะเป็น Shopify Etsy ถ้าใครมี Account นะคะ แล้วเราก็อัปโหลด Artwork ของเราไปที่ Printify และ Printful ในคลิปนี้อาจารย์ทยาจะสอน Printify แล้วก็เวลาลูกค้าสั่งซื้อของที่หน้าร้านเราเนี่ย เราก็แค่รอรับเงิน ส่วนต่างที่เป็น Margin นะ ส่วนที่ดีของการมีหน้าร้านของเราเอง แล้วก็ Printify กับ Printful เนี่ย เราจะ set up margin ของเราได้เองนะกำไรส่วนต่างเนี่ย เราไม่ต้องผ่านตัวกลางใช่ไหมที่เจ้าอื่นๆที่เขาต้องไปทำโฆษณาให้เรา แต่เราต้องมี traffic ทำเอง เราต้องทำ traffic การเข้ามาหน้าเยี่ยมชมหน้าร้านเราต้องทำเองนะ ซึ่งต่างกับแบบที่ 1 ที่ traffic มันมาอยู่แล้ว มีลูกค้ามาอยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาจะต้องมาหาเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดอะไรกันเนี่ยที่นี่ใช่ไหมแต่แบบนี้เราต้องบิวเอง ที่อาจารย์ทยาถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้วิธีนี้สำหรับมือใหม่ เพราะว่าเราจะเหนื่อยมาก การจะยิง ad การจะใช้คำเพื่อให้ติด SEO หรือว่าคำค้นหาให้คนเจอ หรือว่าเขียนคอนเทนต์ทำการตลาดอะไร คือคนถ้าเราเป็นพนักงานแล้วทำเป็นพาร์ทไทม์สิ่งเหล่านี้มันเหนื่อยเกินไปนะทำแบบที่ 1 วันดีคืนดีก็มีคนซื้อของเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากเลย เราเข้ามาที่ printify.com นะ ตรงนี้หน้าจอเราจะเห็นใช่ไหมว่าสีเขียวๆเนี่ยมันคืออะไรก็ start for free ไปเลย Printify นะคะ ถ้าใครมีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopify Etsy หรือว่ามีเว็บไซต์ของตัวเองที่ใช้ Wix หรือว่า WooCommerce อะไรเนี่ย เราก็สามารถลิงก์นะร้านของเรา Connect อะค่ะ ร้านของเราเอา Product ที่เราดีไซน์ไว้ใน Printify เนี่ยไปขายได้ แต่ที่อาจารย์ทยาแนะนำในไปใช้ในแบบที่ 1 เนื่องจากว่าเราไม่ต้องวุ่นวายกับการจัดการหน้าร้านของเรา แล้วก็การโฆษณา การทำ Advertise การ ยิง ad อะไรแบบนี้มันจะเยอะเกินไปสำหรับยิ่งถ้าคนมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วทำตรงนี้เป็นของเสริมเป็นงานพาร์ทไทม์ค่ะ อาจารย์ทยาแนะนำเป็นแบบที่ 1 ดีกว่า แต่ถ้าเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะ ในการทำ SEO แล้วเราก็เก่งตรงนั้นแล้ว ก็ใช้ในส่วนนี้ก็ได้ ยิ่งถ้าใครมี Etsy นะขายดีมากนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ เนื่องจากว่า Etsy เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่อง payment ต้องใช้ payment ของเขา แล้วก็ในประเทศของเรายังไม่ support Shopify ถ้าใครมีร้านของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ทำ dropship อยู่แล้ว ก็สามารถเอา Product Print on Demand เนี่ยมาขายที่นี่ได้เช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ เราสามารถ connect ได้ โอเค ทีนี้มาเริ่มกันนะคะ นอกจากนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำหรับคนที่ไม่มีหน้าร้านแล้วอยากใช้ Printify เนี่ยแหละอาจารย์ทยาถึงแนะนำสอนเรื่อง Printify ก่อนนะ เราสามารถมีร้านของเราผ่าน Printify ได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้นะอันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ คือเรามีหน้าร้านเราเอา Printify มาขายที่ร้านของเราได้ กับอีกแบบหนึ่งก็สมัครร้านไปกับ Printify ไปเลย แล้วเราก็โฆษณาร้านของเราผ่านทาง Facebook ใน IG อะไรแบบนี้คนอเมริกันชอบ IG เนาะ ก็เอารูปสวยๆของ Printify เนี่ยไปโพสต์ขายตรงนั้นก็ได้ แล้วมีลิงก์ขายตรงไปเลย อย่างนั้นก็ทำได้นะ เป็นได้หลายแบบนะ นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าอยากทำเรื่องราคา pricing ให้มี margin มากขึ้นนะคะ โอเค start for free นะคะ เราก็เริ่มได้เลยนะคะ หรือว่าคลิกที่ sign in นะคะเอาล่ะ ถ้าเข้ามาดูที่ Printify จะเห็นใช่ไหมคะว่าเขามี Product มากมาย เราจะคลิกข้างบนก็ได้นะคะ เห็นไหม มี Product ให้เลือกมากมายนะคะโอเค หรือไม่เราก็ไถลงมาข้างล่าง เห็นไหม มีโอ้สินค้าอะไรมากมายนะคะ ที่นู่นเขาก็จะเน้น eco friendly นะคะ โอเค ตัวอย่างนะอาจารย์ทยาอัปโหลดให้ดูนะคะ ลองไปเลือกดูนะคะว่า Product ชิ้นไหนที่เราอยากจะขาย Artwork เราเหมาะกับการเอาไปพิมพ์ที่ไหนมากกว่ากันนะคะ เริ่มตัวนี้ดีกว่า อาจารย์ทยาดูแล้วราคาเป็น 6.81 US ดอลลาร์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นราคาค่าของอย่างเดียวนะคะ ส่วนค่าขนส่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้จะเห็นใช่ไหมนี่คือแบบเสื้อเลยนะ แบบเสื้อแบบนี้เลยนะคะตืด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 เห็นตามนี้เลยนะคะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องระวัง ร้านที่เราเลือกจำได้ไหมอาจารย์ทยาพูดถึง provider provider หมายถึงผู้จัดหา Printify เป็นตัวกลางไปเอา provider เนี่ยได้แก่พวกร้านเหล่านี้นะคะ เห็นไหมอยู่ในแต่ละประเทศ ใช่ไหมเนี่ยมีที่ไหนบ้างนี่แคนาดา ลัตเวียอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดูว่าลูกค้าเราเนี่ย เราขายของเนี่ยเราไปขายลูกค้าที่ไหนนะ อย่างกรณีนี้เราทำ Print on Demand อาจารย์ทยาเน้นย้ำตั้งแต่ EP แรกแล้วว่าเราขายที่อเมริกาใช่ไหมฉะนั้นอ่ะเราต้องเลือกที่ธงอเมริกานะคะ เลือกเจ้าเนี่ยอย่าไปเลือกเจ้าผิดนะ เลือกเจ้าผิดนี่ไม่รู้จะได้ของหรือเปล่าแถมโดนลูกค้าด่านะจ๊ะ โอเค ทีนี้พอเราได้เจ้าแล้วนะ เราก็ start designing ได้เลย หรือว่าเราจะดูนะคะว่าเจ้านี้เป็นยังไง ค่าขนส่งเห็นไหม 4.75 เซซะ5เหรียญประมาณนี้นะคะ เวลาระยะเวลา อู้ไวแท้ 2.31 วัน หรือว่าเจ้าอื่นเห็นไหมที่แคนาดาวันเดียวก็เสร็จละ มันก็ขึ้นอยู่นะเพราะว่าสเกลด้วยแล้วก็การขนส่งแล้วแต่เขา process งานยังไงนะคะ สี color โอมีให้เลือกมากมายนะคะ ยิ่งถ้าเป็นแบบนี้ หรือดูเจ้าอื่นด้วยก็ได้มีเยอะ สกอร์ก็ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะหนีกันเท่าไหร่ 9 9 ขึ้นนะคะ 9.5 9.7 โอเค เริ่ม start design ได้เลย คลิกที่สีเขียวนี้นะคะ start designing มาดูกันนะคะ พอคลิกแล้วเนี่ย เขาจะพาเรามาหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันนะคะ คือเสื้อ แล้วก็ไอ้เส้นประนี่คือขอบเขตที่เขาจะปริ้นงาน อย่าไปทำให้มันออกนอกกรอบล่ะ อยู่ในกรอบนะจ๊ะ อันนี้พูดถึงเรื่องปริ้นนะคะ print on demand นะ ไม่ใช่ไปนอกกรอบเรื่องอื่นนะคะ โอเค Custom Text ในกรณีที่มัน pop up ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ออกแบบ เราไม่มีแบบ เราจะสามารถใช้ Custom Text ตรงนี้ก็คือคลิกไปตรงนี้นะ แล้วเราก็พิมพ์ ABC สมมุติ ABC อะไรก็ว่าไป ถ้าเราจะทำเนาะ แล้วก็ปรับแต่งอะไรของเราทำตรงนี้ก็ได้เช่นกัน แต่วันนี้เรามี artwork เราไม่เอานะคะ ก็ลืมมันไปซะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถอัปโหลดรูปภาพของเราที่เราเก็บไว้นะคะ จาก My Device ได้ใช่ไหม My Device หมายถึงใน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะคะ แล้วก็หรือว่าไปเอารูปที่อื่นมาที่เราเก็บข้อมูลไว้ แต่ว่าโดยมากเราจะเก็บไว้ที่ My Device นะคะ ก็คลิกได้เลย เคยสอนไปเนาะว่าถ้าเสื้อสีขาวแบบที่ออกมามันจะไม่โดดเด้ง อาจารย์ทยาก็มักจะใช้เสื้อสีดำนะคะ เราก็มา select ที่นี่นะคะ แล้วก็เลือกสีดำ ตรงนี้จะมี2สีเห็นไหมขาวและดำ หรือถ้าเราเลือกสีอื่นด้วย ก็เลือกตรงนี้มีให้เลือกนะคะ ตามนี้เลย ถ้าเลือกเอาสีเขียวอีกไหม ไม่เหมาะไม่สวย ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะว่าเอาอะไรบ้าง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสีเหลืองเราใช้พื้นขาว แล้วสีดำเราอยากใช้แบบอื่นนะคะ เราทำได้นะคะ เราไปที่ Add Design นะอย่างกรณีนี้อาจารย์ทยาทำแบบตัวอย่างไว้อีกอันหนึ่งก็คือสีขาว ปรับแต่งทรงอีกแล้ว สมมติว่ามัน work นะ แล้วเราก็ make specific design for black ก็คือเราเอาสีขาวเนี่ยเฉพาะเสื้อสีดำ ฉะนั้นเราก็ได้เสื้อสีขาวที่มีลายนิ้วมือของเจ้าหมีเนี่ยสีเหลือง แล้วในขณะเดียวกันเสื้อสีดำก็มีสีขาวนะ ถ้าเราไม่เอาเราเปลี่ยนใจเราก็ revert กลับไปได้ revert หมายความว่าย้อนกลับไปได้นะนั่นแหละค่ะก็คือวิธีการนะ ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่ามันคล้ายๆกันในการจัดแต่งจัดส่ง มาต่อนะคะ พอเราเลือกสีเสื้ออะไรของเราได้แล้ว เราก็ Save Product ด้านล่างค่ะ พอเสร็จแล้วนะ เอาละเราจะเห็นว่าแบบเสื้อของเราเนี่ยมี 2 แบบเขาจะมี mock up โชว์ให้เราดูนะ มีไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะได้ mock up เพิ่มก็ไปทำที่ Press It Envato จำได้ไหมอาจารย์ทยาทำให้ดูคลิปก่อนๆวิธีใช้ Artwork มันแหละ มันเป็นเว็บหนึ่งที่ทำ mock up mock up หมายความว่ามีคนใส่เสื้อแล้วก็ใส่เสื้อลายนี้ให้ดูนะ นี่คือตัวอย่าง ถ้าเราต้องการ edit ก็คลิกตรงนี้แล้วก็ไป edit ว่าปรับแต่งมันยังไม่สวยอะไรแบบนี้ก็ไปทำนะ แล้วก็ตรงนี้จะคลิกว่าเราอยากให้เสื้อสีไหนโชว์นะ โชว์ออกมาที่หน้าร้านเน้นสีไหนนะคะ ก็คลิกอันนั้นนะเราเลือกสีดำเนาะอาจารย์ทยามักจะเลือกสีดำก็ให้มันโชว์ที่หน้าร้านนะคะ เสร็จแล้วไล่ลงมาข้างล่าง ก็เขียน title เลยว่า bear หลักๆของเราเนาะ title ควรจะมี tag tag เราไปหามาก่อนว่า keyword ที่ใช้นะคะในการค้นหาของลูกค้าเนี่ยควรจะเป็นคำว่าอะไร จะเห็นว่าข้อมูลของเสื้อเนี่ยมันมาด้วย ก็ keep ไว้อาจารย์ทยามักจะ keep ไว้นะ add size เราควรจะ add size ด้วยนะคะ แล้วที่อเมริกาเราจะใช้ imperial ก็คือเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะ ถ้าเป็นเมตริกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเซนติเมตรเซนติเมตรนะคะ บ้านเราเราใช้แบบ imperial เพราะว่ามันเป็นนิ้วที่อเมริกา ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปขายที่ไหนนะคะ ต้องดูด้วย tag เอาละเราไปหา keyword มา อาจารย์ทยาจะทำสอนเรื่องอการหา keyword ในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้สอนเรื่อง Printify ก่อน เรายังไม่ยุ่งกับเรื่อง tag นะ เราก็ไปเตรียมหามา ถ้าสมมุติว่ามีคำอื่นก็คีย์เข้าไปได้เลย มีคำอื่นก็คีย์เข้าไปแล้วก็ enter นะคะมันก็จะโชว์ตรงนี้ ถ้ามันไม่ใช่เห็นไหมเขาจะเขียนมาให้เราด้วย ถ้ามันไม่ใช่เราก็แค่ remove มันออกไปอะไรประมาณนี้ เราไล่ลงมาข้างล่างนะคะ เรื่องของ pricing แล้วล่ะ อาจารย์ทยามักจะ select all เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็มา edit ราคา Edit ราคามาดูทีละอย่างนะ ไอ้ part ข้างล่างนี่เราสามารถไถไปไถมาได้นะคะ เห็นไหมเริ่มทีละเรื่อง มันมีไซส์ S M L XL อะไรเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความขนาดจำนวนปริมาณของผ้าที่เขาใช้ในการตัดเย็บด้วย ฉะนั้นมันก็ผันแปรไปตามราคาของความใหญ่ของเสื้อนะคะ ต่อมา retail price ราคาขายปลีก หมายถึงว่าเสื้อตัวนี้ขายที่ตอนนี้นะ ระบบตั้งไว้ที่ 15.98 profit อยู่ที่ 6 บาท 6 เหรียญนะ 6 เหรียญถ้าเทียบกับที่เราไปขายที่ redbubble หรือว่าที่ teepublic มันก็ประมาณ 4 เหรียญนะ ที่เนี่ยเรากำหนดได้เองเลย แล้วในขณะเดียวกันนะ ราคาลองสังเกตดูนะ ราคาที่ teepublic หรือว่าที่อื่นๆน่ะเขาจะแพงกว่านี้เยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยแหละสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเล่นได้ก็คือเรื่องราคาขายปลีกแล้วก็เรื่องกำไร ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเซ็ตเท่าไหร่ ไอเดียก็คือว่าถ้าเรามี traffic เกิดขึ้นที่เว็บไซต์เรา เราสามารถ set up ราคาให้มันแข่งขันได้กับ redbubble หรือว่า teepublic ที่เขาขายนะ Product Cost Production Cost นะ หมายความว่าต้นทุนในการผลิต ต้นทุนการปริ้นทุกอย่าง 9.59 นะคะ Shipping Cost ยังไม่รวมนะจ๊ะ 9.59 เนี่ยยังไม่รวม Shipping Cost นั่นหมายความว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณ 15 เหรียญ 15 เหรียญนะคะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย 15 เหรียญ ขึ้นอยู่กับว่าร้านของคุณเนี่ย absorb หรือว่ารับค่าขนส่งหรือเปล่านะ ส่วนมากอาจารย์ทยาจะ absorb ไปเลยนะ บวกเสร็จก็ 15 เราก็มาบวก margin ของเราอีกทีหนึ่งเสื้อที่อาจารย์จะขายก็ประมาณ 22 เหรียญ อันนี้ประมาณนะคะ พอหักกลบลบหนี้ profit ลบกับ 2 สิ่งนี้นะลบกับ 2 สิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ 12 12ลบ4ก็เหลือประมาณ 8 7 8 เหรียญนะก็ต่อตัวก็จะได้ประมาณ 7-8 เหรียญ ก็ margin จะเยอะอะค่ะ เยอะมากกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องเสียตัวกลางเพื่อไปทำค่าโฆษณาอะไรของเขา แต่ว่าเราต้องดูแลร้านของเรานะ มาถึงตรงนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะ ถ้าเรามี traffic เข้ามาหน้าร้านเราอยู่แล้วเนี่ย มีคนรู้จัก เราทำ Facebook เราทำ IG เราทำอะไรของเราเก่งอยู่แล้วเนี่ย คนก็มาซื้อมาดูร้านของเราได้ แต่ถ้าเรายังใหม่อยู่เลยเนี่ย ไม่มีใครรู้จักร้านเรา ไม่มีใครเข้ามาดูเนี่ย เราก็ไปทางช่องทางที่คนไปมารุมมาตุ้มซื้อ T-shirt อะไรแบบนั้นดีกว่า ก็คือ redbubble teepublic Teespring Spreadshirt Aso Merch by Amazon อะไร อย่างนั้นดีกว่านะ แต่ตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าเรา อยากจะขายแล้วก็ได้กำไรมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าแบบไหนเราจะ คิดแล้วดูมันน่าจะคุ้มมากกว่ากันนะอาจารย์ทยาก็จะ แก้ให้มัน สอดคล้องกันให้หมดเลยนะค่าขนส่งจะเห็นแล้วว่า เห็นไหม5 เหรียญนะคะ5 เหรียญบวกตรงนี้ โอเคพอใส่ครบแล้วนะจ๊ะก็ไปต่อค่ะ ส่วนมากอาจารย์ทยาจะคลิกด้านบนนะคะโชว์แวเหรียญด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าร้านนี้เขาไม่มีของ นะอาจจะไซส์หมดหรือว่าสีนี้หมดอะไรแบบนี้เราสามารถเห็นได้แล้วเราก็จะไม่เสีย โอกาสในการขายเสื้อสมมติเขาเลือกสีดำแต่ว่าสีดำหมด ไอ้ร้านที่เราเลือกเนี่ยสีดำหมดแล้วมันจะวิ่งไปที่ อีกเจ้าหนึ่งที่เป็น option เสริมนะเพื่อให้เราได้ขายของได้ เสร็จแล้วเราก็ publish ได้เลย และนี่แหละค่ะก็คือหน้าตาของ Product นะเวลา เรามาโชว์ที่หน้าจอเป็นยังไง ทีนี้ไปต่อกันอีกนิดหนึ่งนะ ว่าถ้าเราอยากจะ ทำแบบนี้เหมือนเดิมเนี่ยทำยังไงนะ เราไปที่นี่เราจะเห็น copy duplicate duplicate หมายความว่า ทำซ้ำเพราะว่าถ้าข้อมูลทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนแค่รูปเนี่ยค่ะเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์ใหม่ทุกอย่างจะเด้ๆเลยทั้งราคาทุกอย่างเนี่ย ก็ duplicate เข้าไปนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปคลิกที่นี่ edit design มันจะพาเราไปที่หน้าจอ ที่เราจะต้องแก้ไข artwork ของเราก็เปลี่ยน artwork ของเรานะคะ สมมุติว่าเปลี่ยนได้แล้วเราเปลี่ยนเป็นอะไรดี สมมุติว่าเราเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ save product มันจะเบิ้ลนิดนึงนะเพราะอาจารย์ยะทำให้เป็นตัวอย่าง เห็นไหมทุกอย่างก็จะมา เราก็ทำการ แก้ไข description นะอย่าเอาไป copy อย่าเขียนคำว่า copy ยังอยู่นะก็แก้ไขนะเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำ process ขั้นตอนอย่างเดิมเลย คลิกที่ select all แล้วก็ดูนะว่า margin มันถูกไหมใช่ไหมนะคะเสร็จแล้วก็ publish นะแต่กรณีอาจารย์ทยาทำเป็นตัวอย่างเนาะไม่ publish จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะ ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วเนี่ย การทำงานจะคล้ายๆกันหมดก็คือเอา artwork ไปใส่แล้วก็ edit ข้อมูลนะปรับแต่งโน่นนี่ให้มันสวยงามและที่สำคัญเลือกประเทศให้ถูกนะจ๊ะโอเคทั้งหลายทั้งปวงนะคะก็ประมาณนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับการออกแบบแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะส่งมอบคุณค่าส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนๆของเราโลกของเราให้มีความสุข ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ